คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาชมสูตรคำนวณนะครับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่สองนะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับเมื่อวานก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับก็มานะครับตามสูตรนะครับ เมื่อวานนะครับให้เด่นสองรูดสองนะครับก็มานะครับ มาเลขวิ่งนะครับในรอบพิเศษนะครับมาสองแปดหนึ่งนะครับแล้วก็มาเลขวิ่งนะครับในรอบปกตินะครับหรือว่านอยรัฐบาลนะครับมานะครับสองเจ็ดห้านะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ สำหรับสายรูดนะครับเมื่อวานก็ไม่ผิดหวังนะครับก็มาเข้านะครับผมหกหกสองนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับเข้าหกสองสองหกนะครับผมเมื่อวานนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับผมสำหรับสายวิ่งก็ได้เฮนะครับผมเข้าทั้งสามนอยนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางไทยเมื่อวานนะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับแอดมินก็ให้เด่นหนึ่งรูดหนึ่งนะครับก็เข้าทั้งฮานอยนะครับแล้วก็เข้าทั้ง รัฐบาลไทยนะครับเมื่อวานนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับผมกับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่นะครับ วันที่สองนะครับวันที่หนึ่งจะเป็นวันที่สองนะครับผมจากสูตรคำนวณนะครับ นะครับก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับผมก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเราก็ขอย้อนไปดูนะครับผมขออนุญาตย้อนไปดูผลงานนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับที่ผ่านมานะครับตัวเลขแนวทางแอดมินให้ไปนะครับก็เข้าอยู่นะครับผม ก็นี่นะครับผมตัวเลขนะครับตามแอดมินได้ ทำสูตรคำนวณนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับในรอบ หลักหน่วยในรอบเฉพาะกิจนะครับหลักสิบในรอบ วี ไอ พี นะครับแล้วก็หลักร้อยในรอบปกติ แล้วก็หลักหน่วยนะครับในรอบนะครับ ในรอบปกติหรือว่าหน่วยรัฐบาลนะครับแล้วก็หลักสิบนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางเมื่อวานนะครับก็มาดูกันนะครับ หลักหน่วยที่แอดมินได้ไปก็ตามตารางนะครับผมได้คัดลอกตรงตรงนี้แล้วนะครับผมเนาะสำหรับเป็นสูตรนะครับ สูตรวิ่งเม็ดเดียวเมื่อวานนะครับ ศูนย์มานะครับผมก็โอเคนะครับสองก็มานะครับเลขวิ่งสี่ก็มานะครับสาม สามไม่มานะครับผมเมื่อวานนะครับเก้ามานะครับ แปดก็มานะครับเมื่อวานนะครับมาแปดหนึ่งนะครับ ในรอบน้อยรัฐบาลนะครับแล้วก็พิเศษนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางเมื่อวานนะครับสำหรับตัวเลขเมื่อวานครับก็เข้านะครับผมตามรอบนะครับสำหรับวันที่สามสิบนะครับผมจะเป็นวันที่หนึ่งนะครับสำหรับของวันที่หนึ่งนะครับจะเป็นวันที่สองนะครับก็เป็นสูตรนะครับผมเป็นสูตรคำนวณนะครับ หลักสิบหน่วยบนนะครับผม ก็มาดูนะครับผมสายวิ่งสองนะครับก็มาตั้งแต่รอบพิเศษนะครับมาสองแปดหนึ่งนะครับมาสองเจ็ดห้านะครับผม สำหรับสายวิ่งนะครับสายรูดนะครับผมก็จะเข้าหกสองนะครับสองหกนะครับ สำหรับสายรูดนะครับ ก็มาดูครับผมเมื่อวานนะครับเน้นรอบให้ไหมครับผมเมื่อวานเน้นรอบรอบพิเศษให้ศูนย์นะครับผม มานะครับศูนย์ศูนย์นะครับเข้านะครับผม นะครับสำปกปรับปกตินะครับเน้นรอบให้อยู่ที่สองนะครับมาสองเจ็ดห้านะครับผม มาตามรอบนะครับผมสองก็ถือว่ามานะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับ ให้เด่นอยู่ที่สี่นะครับมาห้านะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมพี่น้องสำหรับเจาะก็เจาะไปไม่ถึงนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสำหรับชุดเบิ้ลให้เข้านะครับผมศูนย์ศูนย์นะครับก็ได้เฮอยู่นะครับ สำหรับเมื่อวานก็ได้เฮเฉพาะนะครับผมสายลูดสายวิ่งนะครับสายเจาะก็ได้เฮศูนย์ศูนย์นะครับผมพี่น้องสายวิ่งสองเมื่อวานก็ได้เฮสามรอบนะครับ ตั้งแต่รอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของวันที่หนึ่งนะครับเจาะของวันที่หนึ่งตัวเลขหน่วยสิบล่างนะครับผมก็จะเอาไปเป็นตัวเด่นของวันที่สองนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่สองแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับผมก็ไปรับชมตัวเลขแนวทางพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นวันที่สองนะครับก็จะได้หลักสิบนะครับผมหลักสิบ หลักสิบนะครับ หลักสิบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็หลักสิบพิเศษนะครับแล้วก็หลักสิบนะครับสิบบนนะครับอันนี้สิบบนในรอบปกติแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับผมในรอบปกติแล้วก็เลขหลักสิบนะครับผม หลักสิบ วี ไอ พี นะครับผมแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับตัวเลขแนวทางของเรานะครับ ตัวเด่นงวดนี้นะครับผมอ่าก็จะอยู่ที่ศูนย์นะครับ ตัวเลขแนวทางที่แอดมินได้มานะครับ ตรงกับตารางคือเลขศูนย์นะครับผมเด่นศูนย์รูดศูนย์นะครับ สายวิ่งสายรูดเมื่อวานเข้าสามเด้งนะครับผมอ่ะเข้ามาชมกันนะครับสำหรับศูนย์ก็จะเจาะให้ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับตัวเด่นก็เป็นศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ สองนะครับผม สำหรับนะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ วี ไอ พี เจาะให้อยู่ที่หนึ่งนะครับ วี ไอ พี นะครับก็จะมีแปด หนึ่งนะครับสี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับตัวเด่นก็จะเป็นแปด หนึ่งนะครับแล้วก็สี่ หนึ่งนะครับ ตัวรองก็เป็นสอง หนึ่งกับห้า หนึ่งนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับให้เด่นอยู่ที่ห้านะครับผมก็มีเจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่งนะครับตัวเด่นก็จะเป็นเจ็ด ห้านะครับผมกับห้า สี่นะครับตัวรองก็ห้า สองกับห้า หนึ่งนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้านะครับผมมีอยู่สามคู่นะครับ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับที่ชื่นชอบก็สามารถเอาไปชมได้นะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับที่วงกลมไว้นะครับถ้าชื่นชอบตัวไหนนะครับหรือไม่ชื่นชอบที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับผมก็สามารถเลือกเลขในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เด่นทุกตัวนะครับผม สำหรับ วี ไอ พี ปกตินะครับตัวเด่นก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับตัวรองก็จะเป็นสี่ สอง หนึ่งนะครับ สำหรับสามตัวพิเศษนะครับผมในรอบปกตินะครับในรอบปกติก็จะเป็น สอง แปด หนึ่งนะครับ สี่ หก หนึ่งคือตัวรองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสามตัวรอบ วี ไอ พี นะครับผมรอบสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นแปด เจ็ด ห้านะครับผมตัวเด่นนะครับตัวรองก็ ห้า หก ห้า สี่นะครับผมตัวรองนะครับ นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนพี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่สนใจนะครับที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผม นะครับทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ